ตอนนี้เรียกได้ว่ายังคงตึงเครียดสุดๆค่ะสำหรับความสัมพันธ์ระหว่าง2ประเทศเพื่อนบ้านอย่างไทยและกัมพูชาค่ะแน่นอนว่าการสั่งปิดด่านทั้งจากฝั่งไทยและกัมพูชาย่อมเกิดผลกระทบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ต้องบอกนะคะว่าในแต่ละปีประเทศของเราเนี่ยส่งสินค้าไปขายที่กัมพูชาจำนวนมหาศาลส่วนจะมีอะไรบ้างข่าวสดRECAPจะเล่าให้ฟังค่ะ ข้อมูลของกระทรวงพาณิชย์บอกว่าในปีที่ผ่านมาก็คือปี 2567 กัมพูชานะคะถือว่าเป็นประเทศส่งออกสำคัญอันดับที่ 11 ของประเทศไทยค่ะโดยไทยนะคะมียอดส่งออกไปที่กัมพูชาอยู่ที่ประมาณ 320,000 ล้านบาทค่ะส่วนกัมพูชานะคะก็ส่งสินค้ามาขายที่ประเทศไทยประมาณ 40,000 ล้านบาทค่ะ ส่วนปีนี้ปี 2568 ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงพฤษภาคมมูลค่าการค้าไทยและกัมพูชาอยู่ที่ประมาณ 160,000 ล้านบาทแบ่งเป็นส่งออกมูลค่า 140,000 ล้านบาทและนำเข้าประมาณ 20,000 ล้านบาททำให้ไทยเกินดุลการค้ากับกัมพูชามากกว่าแสนล้านบาทค่ะซึ่งจากสถิติที่ผ่านมาไทยเกินดุลการค้ากับกัมพูชามาตลอดค่ะมีการเปิดเผยข้อมูล 10 อันดับสินค้าที่ไทยส่งออกไปที่กัมพูชาในปี 2567 ได้แก่อัญมณีและเครื่องประดับ น้ำมันสำเร็จรูป น้ำตาลทราย เครื่องดื่ม เคมีภัณฑ์ รถยนต์อุปกรณ์และส่วนประกอบ ผลิตภัณฑ์ข้าวสาลี และอาหารสำเร็จรูปอื่นๆ เครื่องสำอาง สบู่และผลิตภัณฑ์รักษาผิว เครื่องจักรกลและส่วนประกอบของเครื่องจักรกล และก็เหล็กค่ะส่วนสินค้าที่ไทยนำเข้าจากกัมพูชา อาทิเช่น สินแร่โลหะ เศษโลหะและผลิตภัณฑ์ ผักผลไม้และเครื่องปรุงแต่งที่ทำมาจากผักผลไม้ เครื่องเพชรพลอย อัญมณี เงินแท่งและทองคำ ลวดและสายเคเบิล เครื่องจักรไฟฟ้าและเสื้อผ้าสำเร็จรูปค่ะและเมื่อวันก่อนคุณฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาได้ประกาศระงับการนำเข้าน้ำมันและก๊าซจากไทยทั้งหมดค่ะโดยนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาบอกเอาไว้นะคะว่ามั่นใจว่ากัมพูชาสามารถไปหาน้ำมันจากแหล่งอื่นได้มากพอไม่ต้องงอน้ำมันจากประเทศไทยไม่ใช่แค่ชั่วคราวแต่ตลอดไปก็ยังไหวจากข้อมูลของกระทรวงพาณิชย์ของไทยบอกเอาไว้ว่าไทยส่งออกน้ำมันสำเร็จรูปไปที่กัมพูชามูลค่า 51,027 ล้านบาทในปี 2567 ค่ะนับเป็นสินค้าส่งออกอันดับที่ 2 ของไทยที่ส่งไปที่กัมพูชานอกจากนี้นะคะที่กัมพูชายังมีปั๊มน้ำมันปตท.เกือบ 200 สาขาทั่วประเทศกัมพูชาด้วยนะคะล่าสุดคุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีบอกเอาไว้ว่าเรื่องนี้ถ้าไม่รับน้ำมันไทยแล้วราคาน้ำมันในประเทศกัมพูชาสูงขึ้นประชาชนกัมพูชาจะต้องได้รับผลกระทบอย่างแน่นอนค่ะและนี่ก็เป็นอัปเดตความคืบหน้าล่าสุดสถานการณ์ไทยและกัมพูชาข่าวสดRECAPวันนี้สวัสดีค่ะรับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทางนะคะขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ